ถ้าเป็นตรวจแอลกอฮอล์บ่มีหมองถัง
อ่ะหัวมือใหญ่ไปปุ๊บไอ้โอ้ยไอ้ทีนึงทีนึงขันขันแดงลบอีกทีนึงมั้งขันแดงลบอีกบ่ลบเว้ยเอาแล้วแล้วโอ้ยเอาไอ้แซ่บเอ้ยสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยว บักกัน สาม สองหนึ่งไป โอ้ย เอาละ ที่หัวไว้นะ ไป ไปไปเรื่อยไปเรื่อย
อ่ะเป็นไงไอ้ใหญ่แมงมุมไปยังไงล่ะ บักใหญ่แมงมุมแลนเนี่ยโอ้หมอนี่ก็ประมาทมวยเว้ยแลนเอาเวลาไปก่อน จังไหนจังไหนกับชนะ เอา เอา เดี๋ยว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 เร็ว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 โอ้ย
แล้วกำลังจะเข้าเส้นชัยมามามาเอาไปดูน้องจวดจวดอันตัวยัง เอาเอาวิ่ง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  วิ่งเข้าเส้นชัยไปแล้วครับผ่านโค้งแรกผ่านโค้งแรกกำลังจะขึ้นเนิน เอาจับมาจับจับมาจับจับเอาไปแล้ว ดูตามสายตายังไม่ห่างกันมากครับ โอ้โหโอ้โหคนละลายคนละลาย ไปไปโอ้คู่นี้ห่างกันนิดลับครับแม่ ครับ มาเลยเอาเอาจะมีโอกาสแก้ตัว นะ ใน รอบที่สองอยู่โอ้โหนำเป้าไปซ้าย ทางซ้ายทิ้งก่อนโอ้ตอนนี้แม่ครับไปแล้วครับ คู่ที่สองไม่รอครับสีรุ่ง
ครับเดี๋ยวปรับเป็นเวลานะครับของ
เดินเดินเดิน
วิ่ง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 
เออ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เออ